เด็กติ๋ม
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเด็กติ๋มติ๋มเหรอ
ไม่จริงหรอก
ไม่เคยโดดเรียน
อ่า
ไม่เคยดื่มเหล้าอะไรเงี้ยไม่ยุ่งกับของพวกนี้เลย
อืม
คือเราไม่อยากทำเองหรือเราไม่อยากทำเพราะเกรงใจพ่อ
มันเป็นเพราะเกรงใจพ่อด้วยแล้วพ่อเราก็เป็นตำรวจก็อยู่ตรงนั้นนะเราเห็นทุกวันแล้วคุณครูเพื่อนๆทุกคนเขาเห็นพ่อหมดเลย
อืม อ่า
คุณเคยที่จะถูกทำร้าย เพราะว่าเขาไม่ชอบพ่อคุณ ก็มีเหรอ
อืม
มีครับอันนี้จริงเลยพ่อผมจะจราจรหน้าโรงเรียนเสร็จแกก็จะขี่รถอ้อมโรงเรียนก่อนรอบโรงเรียนก่อนสัก3 รอบมาดูซิว่าใครแม่งจะนั่งอยู่บนไอ้กำแพงมันจะมีพวกเกเร
อืมเพราะอะไร
โดดเรียน
อืม
โดดเรียนแล้วไอ้พวกคนเหล่านี้
ตรวจสอบไม่พอใจ
ไม่พอใจ
เริ่มจากไม่พอใจเริ่มจากไม่ชอบพ่อแล้วก็ผ่านมาไม่ชอบเรารอบล้อมผมจะไปซ้อมร้องเพลงในวันนั้นน่ะมันก็
อืม
เกาเหรอ
อ่
นี่
ถ้าเกามาดิ
า
กลัวไหม
กลัว
คิดว่าคำต่อไปคือคำว่าโกนหัว
เฮ้ย
คุณเคยถูกปฏิเสธรักเพราะว่าคุณโกนหัว
ผมเป็นคนที่ชอบดูละคร คนแรกที่ผมชอบนะคือพี่เวีย
เฮ้ย
เพลงรักริมฝั่งโขงพลิกดินสู่ดาวอะไรเงี้ยผมชอบดูละครแล้วผมอินในความเป็นละคร
อืม อ่า
อยากเป็นพี่เวีย
อืม
<coughs> อินในความรัก อินในเรื่องราวของละครมากแต่ก่อนผมก็เลยเป็นคนที่ชอบลองใจผู้หญิงผมมีแฟนคนหนึ่งตอนนั้นอยู่ม.3
อืมอืม ครับ
ม.2 ม.3 มีแฟนคนหนึ่งก็คุยกันมาได้สักระยะหนึ่งอยากลองใจเขาเหมือนในละครว่าเขาจะรักเราด้วยใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราคิดว่าต้องรักเราด้วยใจ
เออไม่ได้รักที่ส่วนอื่นเลยไม่ได้ภายนอกอะไรไม่เป็นไร
ภายนอกเราจะเป็นยังไง ภายนอกเราจะเป็นยังไงก็ต้องรักแหละเพราะว่าเขารักเราด้วยใจอะไรเงี้ย
เออคอนเซปต์ละครตรงนั้นมันเป็นแบบนั้น
ใช่
ใช่
จริงๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าพระเอกจะเป็น
อยากเป็นเหมือนพี่เวีย
ใช่ใช่ใช่ไม่ว่าพระเอกจะเป็นยังไงฉันจะรักคุณไม่ว่าคุณรูปลักษณ์จะเป็นยังไง
ยังไง ใช่
ฉันรักคุณเสมอเพราะใจคุณมันหล่อมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็เลยทำยังไง
โกนหัวเลยวันนั้นน่ะมันเป็นวัน
โก
แบตเตอเลี่ยนเหรอ
นแบบไหนแบบเนียนเลย
ไม่ได้โกนเหมือนพระนะ
อ่า
โกนแบบลองหวีสักประมาณเซนนึงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
skinhead เงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ใช่ครับนิดนึง มันเป็นวันเรียนจบอะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
วันจบภาคเรียน
วันจบภาคเรียนวันปัจฉิม
อืม อืม
ปัจฉิมก็คือจบ
อ่าจบ
นั่นแหละ
ทัน
มีไหมปัจ
ปัดไม่
ไม่มีไม่ใช่ปัจฉิม
ทำไม มันเปิดเหรอ
ปัดได้เหรอ
เป็นสกปรกก็ลองเช็ดๆหน่อย
เออเราเช็ดให้มันเงาแวบ
เช็ดๆ
เออ
นั่นแหละ วันปัจฉิมผมก็นัดคนนี้ผู้หญิงคนนี้มา
โกนหัวเลย
เออ
แล้วผมแต่ก่อนตัวผมผอมตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
โกนก็ยิ่งเหมือนเด็กป.1 ป.2 เข้าไป แล้วเขาเป็นรุ่นพี่เราเขาอยู่ม .6
เออ
เอาเราก็ยิ่งดูเด็กเข้าไปใหญ่
เออเออ
ดูเด็กเขาว่าใหญ่เขาก็เดินมาเขาว้าวเลยคือเขาเอาช็อกโกแลตมาให้แบบแล้วเขาก็มอง เหมือนแม่มองลูกอะ <laughs> มึงทำไมสภาพนี้ว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิเราบอกแล้วว่าคุณต้องรักผมที่หัวจิตหัวใจไม่ใช่รูปร่างภายนอก
ผมเห็นสายตาเขา
ว่า
ผิดหวังมาก
เฮ้ยเหรอ
ผิดหวังมาก
โอ้
กับภาพลักษณ์ผมในวันนั้น
เหมือนแม่มองลูกอะ
เหมือนแม่มองลูก
เลิกเลยไหมเขาผู้หญิงคนนั้นยังไงต่อ
ก็คุยปกติครับเขาเอาของให้เราเราก็ขอบคุณนะครับอะไรเงี้ย
อืม
ก็เย็นนั้นเขาก็หายไปเลยตั้งแต่ตอนนั้น
เทเลย
เทเลย
อืม
หายไปเลย
เพราะ คุณก็ได้รู้แล้วว่าทรงผมมีผลกับรักแท้
ไม่ควร
ได้กลับมาคิดครับว่า ชีวิตจริงมันไม่ใช่ละครอะไรเงี้ย
อืม
เราจะไปลองใจใครมั่วๆไม่ได้
แต่ก็กลับมาสู่ยุคฮอตของคุณในโรงเรียน
ยุคฮอตครับ
กลับมาอีกด้วยอะไร
ม.4 โตขึ้น
จากผอมๆ skinhead จากวันนั้น หล่อเลย
หุ่นมายังหุ่น
ก็ตั้งแต่เขาทิ้งผมครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องทาครีมนะเราต้องกินเยอะขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อให้ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายก็ตั้งแต่วันนั้นอ่ะวันที่เขาทิ้งผมอ่ะจนขึ้น
อืม อืม อืม
มันจะมีปิดเทอมอะเนาะปิดเทอมประมาณเดือน2เดือนอ่ะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ดีขึ้นตัวก็ใหญ่ขึ้น
อืม
ผิวพรรณก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า
จ้ะ
ออร่ามาแล้ว
ออร่ามา
อื ม
เริ
แล้วฮอตยัง่ไง
มฮอตขึ้นเริ่มฮอตขึ้นเริ่มฮอตขึ้น
ประมาณไหนประมาณแบบ
ผู้หญิงเดินผ่านอ่ะ
ทำไม
เลี่ยราดหมดอ่ะ
จริงดิเพราะความหล่อ
จริง
ถุยน้ำลายหรืออะไรเยอะถุยน้ำลายหรืออะไรเยอะ
คุณ คุณ เพราะความหล่อคุณเหรอฮะ
เขาทำน้ำแกงหก ไม่ได้นะ ไม่ได้
แหมเมื่อกี้ผ่านไปไอ้ต้นหอมก็ตีซะแล้วเสียเวลาวกกลับมาด้วย
ผมจะเดินตามรอย ผมจะเดินตามรอยแต่เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอเค
ไม่เป็นไรแต่ก็หล่อจริงฮอตจริงมีผู้หญิงกรี๊ด
ก็มีผู้หญิงมาชอบอะไรเงี้ยแต่ก่อน
อืม
จากที่เราเป็นเด็กถ้าภาษาบ้านผมเด็กกระโปงเลยอ่ะ
อืม
เด็กกระโปงเลยอ่ะ
มันเป็นยังไงคะกระโปก
<laughs> มันก็จะป้อมๆหน่อย
ไม่ป้อมนะพี่
ไม่ป้อมเหรอ
เลียว
อุ้ยจริงเหรอ
เลียวยาวเลียวยาว
อุ้ยอุ้ยตาคุณตาคุณสายตาคุณโอ้
ไปดูไหมพี่ไป
ส่งมาได้เลย
ส่งมาได้ครับก็พอที่จะมีผู้หญิงเข้ามาจีบเรา
เขามาจีบคุณยังไงมั่งแบบ มีเข้ามายังไงรุ่นน้องรุ่นพี่
มีทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่เลยครับ
แล้วคนที่เทกลับมาไหม
คนที่เทยังไม่กลับมา
อืม
ก็แรกๆก็มีคนคุย 3-4 คนอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆผมไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยคุยเยอะนะ
อืม
ก็ 3-4 คนก็เป็นแค่คนคุยแต่ถ้าเป็นคนที่ลึกซึ้งจริงๆอ่ะ
3-4 คนก็เยอะนะ อ๋อ
ครับ
จะมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยนอกนั้นก็จะเป็นคนคุยเบอร์1เบอร์2เบอร์3
เบอร์หนึ่งมีเบอร์หนึ่ง อืม
ก็สักพักหนึ่งคนคุยได้ทักมาโทรมาเลยช่วงนั้นมัน Facebook ใหม่ๆ เธอเป็นไงบ้าง
อืม
ตอนนี้มีแฟนหรือยัง
วันนั้นเธอเก็บแกงของฉันไว้ไหม <laughs> เขามาในแบบอยากมาคืนดีหรืออะไร
อยากมาคืนดีเหรอครับดูทรงแล้วเธอเป็นไงบ้าง ตอนนี้ยังโสดไหม
นี่
อืม
เราโสดนะ
อืม
อยากจะคุยด้วยทุกวันเลยอะไรเงี้ย
ว
เอ้ย
เราเป็นคนที่เจ็บแล้วจ
ิ เจ็บแล้วจำสิ
เออ
ำแค่นั้นด้วยความเราเป็นเด็กเราก็คิดว่ามันหนักสำหรับเราแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บปวด
อืม
จำ
อืม
เขาก็ทักมาผมว่า ตอนนี้เราไม่โสดนะ เรามีแฟนแล้ว
อืม เอ้ยบอกเขา
อะไรเงี้ย
นี่
บอกไปเลยคือให้คุณเจ็บไปเลยอะไรเงี้ย
ไปก่อนเลย แล้วเขาเจ็บไหม
เอาคืนเอาคืน
ก็ไม่รู้ <laughs> เจ็บ
เออ
ผมคิดว่าเขาน่าจะเจ็บนะอะไรเงี้ยเขาว่ายังไงก็รอเสมอนะถ้าโสดแล้วก็ทักมาอะไรเงี้ยคงทักไปไม่ได้หรอกเราเป็นคนคุยเยอะเราเป็นคนคุยเยอะ
อืม อืม ทำไม เอ้ย
อะไรเงี้ย
นี่มัน ทรงนิยมจริงๆหล่อมากตรง
หล่อเลยอ่ะ คือเดทแรกของคุณได้ข่าวว่าพอนัดกันไปดูหนังอ่ะคุณใส่สูทไปดูหนังเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณม.4 ไหมอ่ะ
ม.4 ม.4 ม
คุณใส่สูทไปดูหนัง
ม.4 ใส่สูทไปดูหนัง
.5 ใส่สูทพี่ลองจินตนาการนะเสื้อยืดสีขาว
อืม อืม
คอกลม ซื้อสูท500แต่ก่อนซื้อสูท500 มาใส่
สูท 500 อ่า
กับกางเกงยีน
อ๋อ
เสื้อสูทสีดำนะ
ยีนสียีน
อ่า
กางเกงยีนสียีน
ไหม อู้เสลอมากเลย
อืมสียีนดำ
ถุงเท้า กางเกงยีนรัดรูปกางเกงยี
อ่า
อืม
นขาเดฟ
เนี่ย
ถุงเท้าสีขาวยาว
โอ้
คัดชิวคู่ละ500
คัตชู
เออ
แต่ก่อน
สีอะไร
คัดชิวสีดำครับสีดำดำ
ดำหมดดำชุดดำเสื้อชั้นในขาว
ยีน
ดำยีน
ดำขาว
ขาว
คิดว่าตัวเองหล่อมากตอนนั้นน่ะ
นี่คุณไปงานลีลาใช่ไหมเนี่ย คุณไปดูหนังนะ
แล้วใส่
รอบดึกรอบเย็นรอบอะไร
รอบเที่ยงเลยพี่
รอบเที่ยงรอบเที่ยงใส่สูทไปดูหนัง โอ้ย
สูทดำกางเกงยีน
แล้วรถขี่เวฟแต่ก่อน
เวฟ
ไม่ใช่รถกระบะรถเก๋งนั่งในแอร์นะพี่
สภาพเวฟใส่สูท
ฮอนด้าเวฟ
เวฟ 125แต่ก่อนน่ะ
อ๋อฮอน
โอ้โห
แล้วรถผมไม่ใช่
ด้าเวฟ
หนักแล้ว
สีดำสีขาวนะ
อ่ะ
สีน้ำเงิน
โอ้โหตัดกับสีดำโอ้โหหนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ยคุณอ่ะ
สีน้ำเงินแล้วก็รับเขานั่งข้างหลังอะไรเงี้ยเรา
เขาเห็นคุณครั้งแรกแววตาเป็นยังไง
ไม่ได้เจาะจงครับแต่คิดว่า
เขาแต่งตัวมายังไง
เขาแต่งแบบน่ารักครับเขาแต่งสไตล์พี่หอมน่ารัก
ปกติแต่งมนุษย์ปกติ
กางเกง
แต่เขาต้องไปแบบไม่ปกติ
ครับ
คนไม่มองกันทั้งตลาดเลยเหรอฮะน่ะ
มองนะ
มองเหรอ
เขามองแต่ด้วยครับด้วยความที่เราตอนแต่ก่อนเรามั่นใจเราคิดว่า
เราคิดว่ามันเท่
เท่เขาน่าจะมอง คงจะหล่อมากเนาะอะไร
เออ
แต่มันดีที่มันมีเพื่อนผมอีกคนนึงก็ใส่เหมือนกัน
อ่า
แต่เพื่อนผมจะเป็นอีกเฉดสีหนึ่ง
ใส่สูทเหมือนกัน
สูทสีเทา
แล้วไอ้นั่นมีคู่ไหม
มี คู่กัน
สองต่อสอง
สูทสีเทาเสื้อสีขาวกางเกงสีดำผมเข้าไปดูในอำเภอบ้านไผ่
อืม
ก็จะประมาณ 7-8 โลขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเซ็ตผมอย่างดีเลยนะ
แต่ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อก ถอดหมวกกันน็อกออกเหงื่อ
เปิดออกมาไม่แฟบเหรอ
เพื่อนก็อีกคันนึง
เต็มเพื่อนอีกคันหนึ่งเพื่อนก็ฮอนด้าเวฟสีฟ้า
ผู้หญิงซ้อน แล้วไงพอเข้าไปในโรงหนังแบบจับมือไหมเดินจับมือไหม
อยู่แล้วครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาคือจับมือโอบแต่ก่อน
นะ
ถ้าทุกคนเห็นว่าอันนี้คือแฟนนะอะไรเงี้ยแฟนนะแฟนนะอะไรเงี้ย
แฟ น เอ้ย
ก็เข้าไปในโรงหนังทั้งสองคู่เขานั่งด้วยกัน
ไงต่อ
ไม่ให้เขานั่งด้วยกันนะผมกับเพื่อนนั่งติดกันเขาต้องมานั่งฝั่งนี้
ใช่เดี๋ยวมันคุยกันผู้หญิงคุยกัน
ไม่ใช่คุยกันเดี๋ยวเขาเห็นครับเวลาทำอะไรกันเดี๋ยวเขาเห็น
ทำอะไรจะทำอะไร
นี่ไงผู้หญิงอย่างเงี้ยผู้ชายมานั่งฝั่งนี้ไง ผู้หญิงฝั่งนี้มันก็แยกกันงี้
ใช่ แต่ถ้าเกิดผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้
มันก็
พี่อายไหมล่ะเอาอย่างเงี้ยผมอยู่กับแฟนสมมติพี่อยู่กับแฟนเงี้ยแล้วเวลาเราทำอะไรเงี้ยแล้วมันไปมองเห็นหน้าเพื่อน
แบบ
มัน
ไอ้นี่ใส่สูทดำ
ใช่อารมณ์หมดอารมณ์หมดอ่ะ
โอ้ยไอ้สูทเทาไอ้สูทดำ
ไอ้สูทดำ
ผมคิดว่าในยุคนั้นน่ะที่ที่หนึ่งที่ติด top ในการสวีทของหนุ่มสาวก็น่าจะเป็นโรงหนัง
โรงหนังโรงหนัง
ใช่ มันเข้าแล้วดูแบบ
ใช่
เป็นที่มืดๆอย่างงี้
ดีนะที่กล้องไม่เยอะไม่งั้นเขาเก็บไฟล์ไว้ตายทุกวันนี้
เขามี
เขามีแต่เขายังไม่เผย
เขายังไม่เผย
รู้เรื่องไหมดูเรื่องอะไร
ผมจำไม่ได้เพราะผมไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
ผมดูเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันไม่ได้ดูหนังหรอก
ของพี่ทำอะไรบ้าง
แต่แน่ๆไม่ใส่สูท ไปในชุดธรรมดาธรรมดาจับมือ
จับมือ
แล้วเราจะเกรงมากว่าเอ๊ะพอหลังจากจับมือแล้วยังไงต่อนะเราวางแผนว่าเฮ้ยต้องโอบสิวะ
ใช่ใช่
แล้วพอปึ๊บจับพอจับปั๊บได้ปั๊บดูแล้วได้เว้ยได้เว้ยแต่มันก็ยังเขินๆเอาว่าโอบยังไงดีก็เริ่มปล่อยมือปึ๊บแล้วก็
<laughs> อันนี้
ไม่วางอย่างนี้ก่อน
มือเปียก
ไม่วางอย่างนี้ก่อน
กลับมาก่อน
เช็ดก่อนเช็ดก่อนอันนี้เช็ดก่อนมันเปียก
มันเปียก
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ก่อน
มันต้องไป
แล้วก็ดูหนังแบบ
มันต้องบิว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 
แต่แขนเราสั้นนะ
ได้แค่ไหล่
ใช่อ่ะ
โอบไม่ได้แต่ได้แค่ไหล่
ในโรงหนังมันโอบไหล่เหรอวะ
โอบไม่โอบได้เรื่อย ปึ๊บแล้วก็สุดมือแล้วก็ทำมืออย่างนี้
อันนี้จับครับ ลงต่ำจับ ไม่จับต้องลงต่ำอะไรนะถ้าโอบต้องอย่างนี้
โอบต้องอย่างนี้
ไปจับแล้วอ่ะนะลัดขั้นตอนขั้นตอนต้องโอบก่อน
ลัด
หรอเข้าโรงหนังจับเลยเหรอ
เอ้ย
จริงๆจริงๆเป็นคำถามที่ดีมากนะพี่หอมที่พี่หอมถามเมื่อกี้ว่ามันโอบได้เหรอวะ
ใช่มันโอบได้
ได้โอบได้ทำได้
จริงๆมันไม่สบายหรอกมันจะเป็นท่าที่แบบ
ท่าแปลกๆ
ท่าแปลกๆท่าไม่สบายแต่ด้วยความที่โอ้ยอยากโอบจังเลยว่าอะไรเงี้ยมันจะอยู่เงี้ย มันจะอยู่เงี้ย
ใช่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 
แล้วเราก็จะเอาหัวเขามาซบเราจะนั่งอยู่เงี้ยเป็นชั่วโมงก็ได้นะพี่
ใช่
มีความสุขจัง
ชาไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็หอมเขา หอมหูเขาก่อน
หอมหูก่อน
หอมหูแล้วก็หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
หัวหูแล้วก็มา
ไม่ใช่
แค่นั้นคือแค่นั้นแค่นั้น
หัวหูแล้วไปเข่าเลยไปเข่าเลย
เอาไว้แค่นี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวถ้าพูดลึกกว่านั้นเดี๋ยวโรงหนังที่ผมเคยไปดูเขาได้ยินเขาเอาไปมาซวย
ไปมาซวยเลย
พี่หอยคือถ้าถามหอมนะว่าความฝันของคนวัยทำงานคืออะไรอันนี้ตอบได้เลยว่าหลายคนอ่ะฝันอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ช่วงเข้าวัยทำงานพี่ก็ฝันเหมือนกันนะว่าแต่พอเห็นราคาบ้านนี่บอกได้เลยถอยกลับทันทีนั่งกินบะหมี่เหมือนเดิมดีกว่า
อย่าเพิ่งถอยค่ะเดี๋ยวนี้เขามีทางเลือกแบบวางแผนได้จริงๆแล้วอย่างสินเชื่อเคหะเพื่อที่อยู่อาศัยจากธกสนะคะสำหรับข้าราชการหรือพนักงานที่องค์กรมี MOU กับธกสเขาก็ให้วงเงินสูงสุดนะพี่ถึง5ล้านบาทเลยดอกเบี้ยก็แบบเบามาก5ปีแรกเนี่ยอยู่ที่แค่ 2.99% ต่อปีในกรณีที่มีประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะคะผ่อนได้ยาวๆเลย40ปี
โอ้โหแบบนี้มีบ้านได้โดยไม่ต้องเครียดกับเงินก้อนเลยอ่ะ
โครงการดีๆเงื่อนไขพิเศษแบบนี้นะคะยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง31มีนาคม 2572 สอบถามรายละเอียดได้ที่ธกส.ทุกสาขาเลยค่ะ
และที่สำคัญนะฮะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเพื่อสุขภาพทางการเงินที่ดีนะครับ
Keyword คำต่อไปคือคำว่าอนาคต จากครอบครัวข้าราชการสู่เส้นทางของการเป็นนักร้องเต็มตัวได้ยังไง
ครับ
ได้ยังไงฮะ
ก็จริงๆตั้งแต่เด็กๆอะผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อ
อืม
ยังไงต้องเป็นตำรวจไปเปิดดูพวกรีคอนอะไรอยากเป็นแบบนั้นเลย
อืม อืม
แต่ด้วยวันเวลาผ่านมา ผมไม่รู้อะผมคิดว่าเขาน่าจะกำหนดมาแล้วแหละว่า ต้องเป็นนักร้องนะอะไรเงี้ย
คุณร้องเพลงเพราะตั้งแต่เด็กเลยไหม
จำความได้ว่าร้องเพลงก็คือพ่อเปิดแล้วเราร้องตามพ่อแค่นั้นเอง
เพราะไหม เป็นถือว่าเป็นคนร้องเพลง
ก็ไม่ครับก็ร้องตามพ่อไปเฉยแต่ทีนี้มาร้องมาคิดว่าตัวเองชอบจริงๆจังๆเนี่ยคือม.3
อืม อ
ใช่ม .3 แล้วเริ่มขึ้นม.4
ืม
นั้นคือจริงจังแล้ว
อืม
มีงานที่ไหนไปมีประกวดที่ไหนไปอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยได้รางวัลดอกส่วนมากจะได้แบบพวก
อืม
ขวัญใจแม่ยกอะไรเงี้ยเพราะผม
แล้วคุณ
อืม
ก็ชอบพูด
แบบเข้ารอบลึกๆอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยเคยครับส่วนมากจะได้
คือเราสาย entertain ไหม
สาย entertain ใช่ชอบพูดหยอกแม่ยกพูดหยอกทุกคนหน้าเวทีอะไรเงี้ย
อื ม อืม
ที่หนึ่งที่สองไม่เคยได้หรอกสู้เขาไม่ได้ครับ
อืม อู้เหรอ แล้วดูดีๆยังไงนะฮะกับการที่พลิกผันเป็นนักร้องขนาดนั้นเพราะว่า
อะไรจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเข้าสู่วงการบันเทิงอะ
อืม
จุดเปลี่ยนเหรอครับก็มีโอกาสได้มาในรายการทีวี รายการใหญ่ๆประมาณ2รายการอะไรเงี้ยแล้วก็มารอบ2ของกิ๊กดูก็คือมาเป็นเรามาเป็นต้นฉบับเงาเสียงมากับมิลลิตอนนั้นอะ นุกปายมิลลิ
มีหอม
มีทุกเทปเหรอครับ
แต่คุณจำเขาไม่ได้เลยฮะคุณหอมไม่ได้อยู่ในสายตาของคุณเลย
โหมีกี่พันเทปอะกิ๊กดูอะ
เข้าใจครับมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
อืม แล้วก็มาเป็นนักร้องด้วยการแข่งขันแล้วก็มาประกวดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับประกวดรายการเสียงสวรรค์พิชิตฝันแล้วก็มาประกวดไมค์ทองคำ
อืม
ได้ไหมได้ไหมได้ไมค์ทองคำมาไหม
ก็ ไม่ได้ครับได้เข้าไปประมาณรอบก่อนที่จะรอบรอง
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตก
แต่ก็ถือว่าเข้าลึกอยู่นะ
เข้าลึกเข้าลึก
อันนี้เข้าลึกสุดครับ
อืม
ก็รอบนั้นก็ตกแล้วก็นั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มที่จะได้ เข้าไปอยู่ในค่ายเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคุณร้องแบบนี้ไหมหรือว่าแบบเพิ่งค้นพบตัวเองจากการมีเพลงเป็นของตัวเอง
ตอนนั้นจะร้องเพลงของพี่ไหมไทยครับชอบร้องพี่ไหมไทยเลยก่อนใช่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 
อืม
แต่ก่อนจะร้องแนวนั้น
เสียง ก็
แหบ
แหบๆสักๆเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ออกร็อกนิดๆ
แต่ก่อนไม่ร้องร็อกเลยแต่ก่อนจะร้องแบบพวกพี่ไหมไทยแล้วก็อีสานแบบอีสานจริงๆก็คือ
อืม
มนแคนไหมไทยไผ่พงศธรอะไรเงี้ยแต่ก่อนไม่ได้หลากหลาย
keyword คำต่อไปคู่จิ้นนุกปายมันเริ่มต้นมาจากอะไร
เออ
TikTok ครับ
คุณเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้ว
เริ่ม ไปอ่ะคือผมเข้าไปอยู่ในค่ายเพลงปายเป็นพนักงานปายไม่ได้เป็นนักร้องไม่
เอาเหรอ
เหรอ
ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นอะไรเลย
เออเออ
เขาเป็นพนักงาน
ไม่เราก็รู้สึกว่าปายไม่ใช่ทรงนักร้องเพราะเขามีความเขิน
เออ
เหมือนกันนะ
ขี้อาย
ถ้าพูดถึงนุกนุกจะมีความมั่นใจมาก
ครับ
ปายเป็นพนักงานผมอ่ะเป็นนักร้องเขาไปเป็นนักร้องฝึกหัดแล้วทุกคนตอนนั้นที่ผมเข้าไปอยู่ในค่ายไม่ว่าจะเป็นหอบกฮวก
อืม
เต๊ะพี่ลำเพลินอะไรเงี้ย
อืม
หรือแม้กระทั่งคะแนนที่เป็นตัวใหญ่ๆในค่ายคือเขาดังหมดเขามีงานหมด
อืมอืม
แล้วผมไม่มีงานผมเหงา ผมไม่มีเพื่อน ผมก็เลยเอ้ยเอาเป็นภาษาพูดเนาะเฮ้ย
อ่ะ
ทอมคนนี้มันอยู่คนเดียวว่ะไปเล่นกับมัน <laughs> อะไรเงี้ยผมไม่มีเพื่อนไปกินข้าวไม่มีเพื่อนไปไหนเลยผมก็เลย
เออ
ไปเล่นกับมัน
อืม
ก็ไปเล่นในโต๊ะทำงานมันก็ไปเล่นทุกวันเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็เริ่มที่จะรู้จักกัน
สนิทกัน
สนิทกัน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 จนมาวันหนึ่งมีแอป
อืม
TikTok
อืม
ปายเป็นคนแรกที่แนะนำแอป TikTok ให้ผมเล่น
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นนักร้องควรเล่นนะเพราะแอปเนี้ยมันคิดว่าดีนะ
อืม อืม
อาจจะดังในแอปนี้ก็ได้นะอะไรเงี้ย
ทำให้คนรู้จักเรา
ใช่ก็เขา
เริ่มจากการเล่นคนเดียว
เริ่มจากการเล่นคนเดียว
อ่า
สมัครแอป TikTok ก็อยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรมีวันหนึ่งก็ได้มาเจอปายอยู่ที่ทำงาน
อืม
ก็เห็นมันไปล้างจานผมก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
อืม
นี่นะครับ ผม มีแฟนเป็นทอมครับ
เฮ้ย
ล้างจาน ซักผ้าถูบ้านให้ผมทุกอย่าง ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมโชคดีมากที่มีแฟนเป็นทอมอะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วอยู่ดีคลิปนั้นอ่ะมันก็ดังภายในข้ามคืนเป็นล้านอะไรเงี้ยเฮ้ย อะไรวะเป็นล้านแต่เป็นล้านอ่ะคอมเมนต์ เขายังไม่ได้มายินดียังไม่ได้มาจิ้นนะ
อืม
เขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าเสียดายจังเลยทำไมต้องไปคบกับทอมด้วยวะ
อืม
อะไรเงี้ยทำไมไม่ชอบผู้หญิงวะอะไรเงี้ย
ผู้หญิง อ๋อผู้หญิงคอมเมนต์เหรอ
อืมอืม
ใช่ครับส่วนมากเป็นผู้หญิงคอมเมนต์และผู้ชายก็จะมีแปลกจังเลยวะอะไรเงี้ย
อืม
คบได้ไงวะกับทอมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง
อันนี้คือคลิปแรกคลิปแรกคลิปแรกคลิปที่สองผมก็นั่งไปก็ทำงานผมก็ยกโทรศัพท์ไปตอนไหนมึงจะเอาผัววะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม
ก็โดยที่ทุกครั้งที่ผมจะถ่ายผมจะไม่บอกเขาก่อน มันจะ
อ๋อมันเลยธรรม
มันก็เลยธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติและความเลียวไปเจ้าผัวตอนไหนวะไปว่า
อืม
ไม่ได้ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยผมก็ถามอีกเจ้าผัวตอนไหนเจ้าผัวตอนไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
คลิปก็เป็นไวรัลอีก ล้านสองล้านอันนี้คนเริ่มเข้ามาแล้วน่ารักจังวะคู่นี้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นครับ
อ๋อแล้วเราก็ทำมาเรื่อย
อืม
ทำมาเรื่อยๆ
เรื่อยอืม
อืมแต่ก็โด่งดังเลยนะฮะ
อีก keyword หนึ่ง
ครับ
ขี้แพ้เป็นคนขี้แพ้
คิดจะเลิกร้องเพลงเพราะว่ากลายเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
โอเคก็ลุกขึ้นมาแล้วพอร้องขึ้นคำหนึ่ง เพี้ยนไปทั้งเพลงเลยผมทักหาผมโทรหาในห้างเลยผมขอลาออกครับพี่ เคยวิ่งหนีแฟนคลับตัวเองจริงหรือไม่
อืม
ไม่เคยค่ะต่อให้เคยจะตอบว่าเคยได้ยังไงมันหน้าจอทีวีมันก็ตอบไม่เคยสิ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยครับเคยครับ